สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้
วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะ
อาหารวันนี้สุดยอด
กินปลาค่อใหญ่
กินปลาค่อใหญ่
<laughs>
<laughs> ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว
ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว
ครับ ลวกดอกแค่อ่อนนะครับอ่อนอีหลีนะครับ ดอกแค่อ่อนๆ แล้วก็มีผักบุ้งผักบุ้งจีนด้วยนี่
อืม
ปอนผักบุ้งแก้วเด้ผักบุ้งจากสวนของเรา
แม่น ผักกาด
ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดนะครับผักกาด
อืม
ผักกาดผักกาดหนึ่งนะครับ แล้วก็
ผักกาดสด
ผักกาดสด
อืม ถ้าคน
แจ่ว
ถ้าคนสดก็ยังดี มันจั่งเข้ากัน
ตำแจ่วปลาร้านะครับ ผมแจ่วปลาร้าแจ่วปลาแดกเป็นตอนเนี่ยจำจั่วจั่วอืมว้าวแล้ว
แม่นบ่ ถ้าคนสดพร้อมมันก็ยังดี มันจั่งเข้ากัน
ห่างห่างต่อห่างแฮ่งเข้ากันดี
<laughs>
<laughs> เข้ากันคือเขาคันคนสิเข้ากันมันแซ่บคือเขาอ้น <laughs> เห็นบ่มันมันก็แซ่บคืออ่ะเอามาทางนี้ข่อยย้านข่อยอั่นมันบ่ถูกใจข่อยข่อยจกดู
เฮ็ดดีดีเดะ ระวังตกหงายหลังหั้น บ่ได้กินซ้ำเดะ
ข้าวร้อนๆนะครับผมอุ้ย
อืม
อืมข้าวกับติดมือคือเก่าหั่นล่ะ
ปิดจก
เล่นแต่ดินไร
จกแล้วแล้วก็ปิดไว้ มันสิแข็ง
มันร้อน
แข็งกินบ่ได้อะ
โอ้แข็งมันตัวมันแนวกินมัน
มันก็ มันก็มีแนวกินอยู่
<laughs>
มันมีแนวกินอยู่
แม่นบ่ อ่ะไปไว้ทางนั้นก็ย้านเจ้าบ่ยิ้ม <laughs> มาครับ
กินข้าวเด้อจ้า กินข้าวนำกันเนาะ มาเด้อ ตอนนี้กำลังทันอยู่ <laughs>
ปลาค่อใหญ่จั่งใดเขาเจ้าดึงทิ่มบ่หรือมันตั้งบ่มี
หือ
ใส่มันแหม
มันตั้งบ่มี
โอ้ยปลาค่อใหญ่บ่มีไส้ตายแล้วมัน
<laughs>
บ่มีหม้องเอาเลยเพิ่นเอาไส้มันไปอั่นไว้ถ้าเฮ็ดส้มขายติเฮ็ดหม่ำขายติหม่ำใส่ปลาค่อมัน
ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว กินข้าวร้องเพลง <laughs>
แกมนี่เด้อ
หือ โอ๊ย เราร้องเองมันบ่เป็นหยังดอก
<laughs> ตั้งแต่เล่นแต่ดนตรีมันยังจับลิขสิทธิ์
เราร้องเองบ่เป็นหยัง บ่มีดนตรีบ่มีหยัง
มื้อนี้เป็นมื้อบุญกฐินนะครับ เป็นมื้อบุญกฐินที่มันรู้สึกว่ามันเวิ้งว้าง ยุคสมัยเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไป เศรษฐกิจบ่ดี
<laughs> เศรษฐกิจแย่
แม้กระทั่งว่าผู้ที่จะไปจับไมค์เว้า ประกาศอยู่กองอำนวยการก็บ่มี
เปิดเพลง
เปิดเพลงอย่างเดียว ผมก็บ่ไปนะครับเบิ่งเบิ่งแต่ผมยังบ่ไปเลย ตั้งแต่ก่อนนี่โอ้ยจัด นะครับตั้งแต่ผมเป็นกรรมการ
เป็นบุญกฐินส่วนตัวบ่
อ่าเป็นกฐินส่วนร่วม
ส่วนรวมบ่
ส่วนร่วมแล้วไปตั้งอยู่วัด
อืม
ไปตั้งอยู่วัด อยู่วัดนี่มันยังน้อยๆก็มีสถานที่จอดรถจอดลาคนไปมามันก็สะดวกสบาย
อืม อืม
แล้วนี่ไปตั้งอยู่ใน ศาลากลางบ้านซอยแคบๆแล้วก็มองสถานที่แคบๆ
บ่มีคนไปอะ
บ่ในสถานที่ของศาลากลางบ้านมันบ่ส่ำ มันบ่ส่ำที่บ้านผมซ้ำนะครับ
มันอึดอัด
รถจอดจอดได้บ่ถึงสิบคัน มันห่วยนะครับ เบิ่งตั้งแต่ตาอูยังบ่ไปเลย ปกติตาอูก็บ่พลาดคือกัน ตาอูก็บ่ไป
มันพื้นที่มันแคบเนาะ
ให้ ให้แต่เมียเพิ่นไป มันเหมือนกับเป็นกฐินส่วนตัว
อืม
ตอนที่ข้อยไป เป็นกรรมการเป็นผู้ดำเนินงานเนี่ย เครื่องเสียงเนี่ยคือประการข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผม
อืม
ประชาสัมพันธ์มันสำคัญมากในยุคนี้ ประกาศประชาสัมพันธ์ กระตุ้น อันนี้มันบ่มีการกระตุ้นนะครับ ครับผมก็เฮ็ดให้ได้ผมก็ช่วยได้อยู่แต่ว่า มันเราสิเสนอหน้าหลายมันก็บ่ โอเคเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เห็น ผมเฮ็ดทุกปีมาอยู่แล้วมันก็ บ่มาหา เพิ่นบ่มาหาเพิ่นบ่ เห็นความสำคัญของเรา บ่เห็นคุณค่าของเราก็จักเราสิเสนอหน้าไปเฮ็ดหยัง มันก็กรรมการคนละชุดนะครับ ตั้งแต่ชุดผมดำเนินการเป็นประวัติศาสตร์ของบ้านหมู่บ้านบ่อน้ำเนี่ย ที่มีรายได้ รายได้เข้าวัดที่สูงที่สุด ตั้งแต่พัดตั้งบ้านมาบ่เคยบ่เคยมีรายได้ขนาดนั้นจักเทื่อนะครับ
อืม
แล้วบ้านนี้ก็ หลังจากนั้นก็โดนรัฐประหารเว้าซะว่าแล้ว
อือฮึ
อ่าคณะชุดกรรมการชุดของผมเนี่ยมันโดนรัฐประหารอ่าหลังจากหลวงปู่เพิ่นมรณะ พอดีหลวงปู่เพิ่นมรณะคือเพิ่นเสียชีวิต ก็ชุดนี้ก็มารัฐประหารนะครับรัฐประหารก็เอาตามที่เขาเฮ็ดไว้นั่นแหละนะครับก็ไปดำเนินการต่อปีต่อมาก็ยอดก็
ลดลง
ได้อยู่ก็ก็แต่ก็ลดลง
อืม
ปีต่อมาต่อมาต่อมาก็คือไม่แทบจะไม่มีคนเข้าไปหรอก
อืม
เพราะว่าเขาเฮ็ดเฮ็ดหยังทุกอย่าง คนบ่เห็นผีก็เห็นนะครับ
ซุมื้อนี้น่ะคือว่าล่ะ คนน่ะบ่ไปมา บ่ไปมาสู่หากันแล้ว
ก็ไปคือเก่าคือจั่งบ้านบ้านข้อยบ้านตาดบ้านตาดที่ข้อยขี่พาเจ้าขี่รถอ้อมบ้านเห็นบ่บ้านใหญ่บ่บ่ใหญ่เดะบ้านร้อยหลังคาหนึ่งเดะ
มันก็ขึ้นแต่ละหมู่บ้านน่ะ ไปมาสู่หากัน
รู้จักกันเบิดเดะให้บ้านบ้านข้อยรู้จักกันเบิด
เอาง่ายง่ายพี่น้องทางบ้านมินตาลาง ลางเทื่อน่ะ บ่อันนั้นเลย อยู่ไผอยู่มัน <chuckles>
อันนี้ล่ะคืออยู่อยู่ไผอยู่มัน
อืม เป็นพี่น้อง
ตรงนี้นะครับ
พี่น้องแท้แท้เดะ
โอ้ถ้าพี่น้องแท้ๆก็โอ้มันก็เกินไปอยู่คันว่าอยู่ไผอยู่มันอย่างน้อยๆสายเลือดก็เป็นสายเลือดแหน่
อืม อือ
บ่แม่นพี่น้องร่วมบ้านเนาะ
อืม พี่น้องแท้แท้
อันนี้เป็นพี่น้องร่วมบ้านนะครับเป็นพี่น้องร่วมบ้าน
ข้อยก็เลย เออ บ่ได้อันนั้นซีเรียสหยังเลย เราก็รู้แล้ว
ก็เหมือนกันกับอ่าห้องห้องแถวห้องเช่าเหรอครับ
อืม
ห้องเช่ามีอยู่ห้าห้องสี่ห้องห้าห้องเป็นแถวติดกันที่พี่น้องรู้ว่าที่เขาเช่าเข้ามาอยู่นำกันนี่ห้องติดกันเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้เอ่ยปากทักทายกันเลยก็มีเดะ
อืม
บ่ได้เอิ้นกันกินข้าวบ่ได้ซุมข้าวกันเลยก็มีเดะ
อืม
อยู่ไผอยู่มันใช้ชีวิตเอาตัวรอดไผมัน
อันนี้ก็คือที่มื้อนั้นข้อยว่าเดะ ทักไปหาถามหยังอ่านอยู่แต่บ่ตอบ
อืม อ่านแต่บ่ตอบติ
อืม
โอ้ยเพิ่นก็เห็นว่าเราบ่สำคัญ
อืม
ไม่สำคัญก็เลยมันก็เลยห่างเหินไปเรื่อยๆ
แม่น แล้วทีนี้ไปตลาดข้อยก็ แท้ก็บ่ไปหั้นเลย
อืม
บ่อยากไป ย่างไปไกล ไปนั่นเลย ไปเบิ่งเลย มันเหมือน
มันห่างเหินกันคือจะ
คืออั่น
เอ่อคือแยก
เราบ่อันนั้น อืม
แยกแยะกัน
อืม
เห็นเราทุกข์ก็ย้านตั้งแต่เราไปขอไปยืม
อืม
บ่อยากคุยนำ คุยกัน คุยกันบ่รู้เรื่อง คุยกันคนละภาษา ระหว่างคนรวยกับคนทุกข์เนาะครับ
อืม เขา ลาง เขาสิเบิ่งเราต่ำ ลางเทื่อน่ะ เขาบ่อยากอันนั้นนำ
แต่ว่าคน คนรวย สิมองคนอื่นต่ำตลอดมี
แม่น
แต่คนรวยที่มองคุณค่าคนอื่น มีเห็นคุณค่าคนอื่นเนี่ยก็มีคือกัน
มี มีผักบุ้ง
เห็นบ่ที่ ที่เพิ่นมาอัดรายการวิทยุ เพิ่นรวยนะ
อืม
แต่บ่เคยลืม
อืม บ่ลืม
บ่ลืม บ่ลืมกัน
แม่น
ผู้ใดที่พาเจ้าของรวย ผู้ใดที่ร่วม อ่า สู่หลังชนฝามานำกันแล้ว
อืม
นั่นล่ะคือคนที่มีคุณค่า
แม่น ลางคนน่ะมันบ่แม่นเดะ เขารู้จัก ว่ารวยมาจากไส
อืม
เขาลืม
รู้แต่ว่ากู กูรวยกว่ามึง มึงกูบ่ได้สนใจมึงแล้วแม่นบ่
อืม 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 ก็คือตอนนั้นหั้นเดะเนาะ <chuckles> แม่นบ่
หือ
อั่น ตอนนั้นที่เพิ่นอันนั้นมาหั้นน่ะ ถาม อั่น อั่น เพิ่นถามว่า อั่น ร้องเพลง อั่น อิหยังมาจากไสหั้นน่ะ เพิ่นก็เลยมิดจัดบ่ตอบบ่ว่าหยังหั้นนะ
อืม
<chuckles> รู้แล้วบ่ <chuckles> สงสัยจะลืมแล้วล่ะ
ลืมแล้ว
บ่
ฟังอยู่ฝั่งนั้นหรือฝั่งนี้
หือ
อยู่ฝั่งนั้นหรือฝั่งนี้
ฝั่งนี้ ที่ อ่า พระอาจารย์ถามหั้นเดะ มื้อนั้นหั้นนะ มาร้องเพลงหั้นเดะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อา รู้แล้วไป
อ๋อ คนที่ คนที่
อืม
อ่า ที่เอิ้นว่าวัวลืมตีนก็มีนะครับ
<chuckles>
คนที่เป็นวัวลืมตีนก็มี
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน
อืม
เออ คนนี้เคยเป็นบันไดขั้นแรกให้เราบ่
อืม
คนนี้เป็นคนที่ช่วยผลักดันไหม ตอนที่เบิดแรงเรายู้ ยู้ดากให้
ยู้ขึ้นยู้ดากขึ้นให้
หลังจากขึ้นแล้ว ขึ้นในที่สูงได้แล้วก็ลืม ลืมคนที่
เขาดันขึ้น
ลืมคนที่ผลักดันตัวเอง
แม่น มีหลายเดะแบบนี้น่ะพี่น้อง มันมีเรื่องจริง
แบบนั้นก็ เฮ็ดไปนาเรื่อยคบคนไปเรื่อยคนรู้จักไปเรื่อยแล้วเขาก็รู้นิสัยไปเรื่อย
แม่น
แล้วคุณก็จะ กลับหันหลังกลับขึ้นมามาขอความช่วยเหลือจังซี้ หรือว่ากลับขึ้นมา มันก็คงจะยากอะ เพราะว่าเรารู้นิสัยเขาแล้วเอ้าเจ้าเราจะไปเสียเวลากับคนประเภทนี้ทำไมจั่งซี้
อืม ขนาดข้อยก็ยังมองลูก ขนาดข้อย อั่น ส่ำนี้ข้อยก็ยังรู้แล้ว ข้อยอ่านออกแล้ว นิสัยมัน คนเป็นจั่งใดจั่งใดนะ
การที่มีเงินมีคำมีมีเงินแล้วทำให้นิสัยคนเปลี่ยนไปก็เยอะ
อืม
ทำให้นิสัยของคนยังเหมือนเดิม
แม่น
ก็มีคือกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่บุคคล
อืม ลืมเอาส้มผักกาดมากิน
อืมอ๋อบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
โอ๊ย กินคากล่องแล้วเป็นหยังล่ะ <laughs> ชิมเบิ่งก่อน
แต่ว่ากับอันนี้มันเข้ากัน
แม่น
ถ้าสมผักกาดต้องจ้ำจ้ำกับ
กินคากล่อง
แจ่วธรรมดานี่ก็คัก อืมบ่จั่งเว้า
อืม
เอาแล้วบัดนี้เพิ่นสิอั่น เอ้ามื้อนี้ ผมนึกว่าอั่นแห่กฐินมาโฮม
อืม เริ่มส้มแล้ว
เพิ่งจะมีเสียงเว้า เจ้าฟังสำเนียงของการพูดนะ เป็นแต่คนมา กินมาทานนำบ่
<chuckles>
เว้าก็คือเว้าร้ายคนนี่ ตั้งแต่ปีที่ข้อยเฮ็ดนะ ปีข้อยเป็นกรรมการร่วม สปอตวิทยุนะครับ สปอตวิทยุผมผมเอาไปยิงทางวิทยุ แล้วก็ไปเปิดที่เครื่องเสียงวัด ทุกวันนะครับเช้าเย็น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 ไปยิงสปอต ขันยังเปิดเนี่ยเปิดเพลงเนี่ยผมไม่ใช่เอาไปเปิดเพลงธรรมดา เปิดเพลงไปสองเพลงผมยิงสปอตไปรอบนึงเปิดเพลงสองเพลงยิงสปอตไปรอบนึง
อืม
เพื่อ เป็นการโปรโมทเป็นการกระตุ้นนะครับ ระบาดในซุ่มชาวบ้านชาวหยังก็เข้าไปเอาต้นเงินต้นกันต้นเงินต้นหยัง มาร่วม เป็นปีแรก นะครับที่ ผมผมว่าบ่ต้องแพ้ เป็นบุญธรรมดาเพิ่นจะแพ้มันมาครับ
อืม
ออกเฮือนละห้าร้อยเฮือนละพัน
อา
แต่ว่าผมไม่ ก็คือถ้าไปแผ่ก็คือมันเป็นหน้าที่ที่จะต้อง อ่าเป็นหน้าที่ของชาวบ้านที่จะต้องออกบุญ อันนี้ว่าลองเบิ่งว่าบ่แผ่นำชาวบ้านจักบาทเนี่ย แล้วบาทเนี่ยยอดที่ชาวบ้านตั้งใจจริงๆที่จะมาบริจาคที่จะมาร่วมบุญเนี่ยมันเป็นจั่งใด ก็มีนโยบายว่า ให้ทุกครัวเรือนหรือผู้ใดที่ อ่าสะดวกมีจุดประสงค์มีความ ประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินนำกัน เฮ็ดต้นกฐินเฮ็ดต้นเงินมาผู้ละต้นผู้ละต้นผู้ละต้นอ่ามีญาติพี่น้องมาก็ มาร่วมมาบุญกฐินบ้านเฮามื้อนั้นมาร่วมนำกันข้อยก็ร่วมเป็นเจ้าภาพจังซี่นะครับ
อืม
ร่วมเป็นเจ้าภาพ เราบ้านนี้ซองไม่มีการพิมพ์ไม่มีพิมพ์ไม่มีแจก แต่ว่าโฆษณาไปพูดเว้าเชิญชวนบริจาคร่วมนั่นร่วมนี่ เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น เครื่องเสียงเครื่องเสียงตัวอยู่หอกระจายข่าวที่เขาไปติดตั้งไว้ พุ่นดังฮอดบ้านเหลื่อมสนามล่มบินมันได้ยินเสยบ้านเชียงพินได้ยินเสย ดังชัดเจน ดังแห้งแต่ว่าก็เอาให้พอเหมาะพอควรก็คือเราพูดเป็นเวลา
อืม
แล้วก็มีกำหนดบ่แม่นเว้าล่วงเว้าเลย คนหูจักคนได้ยิน คือส่วนบ้านมันได้ยินชัดเจนตลาดตะเลีมันเจ้าอยู่ในตลาดเจ้าก็ยังได้ยินเสียงประกาศอยู่วัดนะ
อืม
คือชัดเจนฉะฉานเป็นเวลาไม่พร่ำเพรื่อ จังซี่ มานี่ พอดี มื้อกฐินแท้ๆนะครับมื้อที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมห้อมมือห้อม มื้อปีนั่นน่ะ เกือบสองร้อยต้น
อืม
ต้นกันนะ ปีนั้นโอ้ตั้งแต่พระก็บ่ได้อยู่เลย พระบ่ได้อยู่เลยเศร้าช่วงช่วงก่อนนี่ อันหลวงปู่ขอต้นเงินเนี่ยพระนี่ต้องไปหาอันมัดเฟืองเนาะ
อืม
หาเอาเฟืองเอาหญ้าคามาเฮ็ดเป็นต้นเงินต้นหยังนี่ พระทั้งคณะกรรมการทั้งมรรคทายกนี่ว้ายเฮ็ดต้นเงินแจกผู้นั้นก็จะเป็นเจ้าภาพผู้นี้เป็นเจ้าภาพมาขอต้นเงิน เกือบสองร้อยต้น ตั้งแต่เก่าบ้านบ่อน้ำเนี่ย ยอด ยอดกฐินนะครับยอดบุญเนี่ย จะได้อยู่ประมาณ ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
อืม
สูงสุดที่สุดสองแสน ต่อปีนั้นได้เกือบล้านนะครับ
อืม
ได้เกือบล้าน ยอดที่เข้าวัดนะครับบ่บ่แม่นยอดรวมหักแล้วเด้ บ่บ่บ่แม่นยอดรวมเด้ก็คือยอดที่ หักค่าใช้จ่ายแล้ว เกือบล้าน หลายที่สุด
อืม คลิปนี้ยาว
อืมยาว
อืม
แล้วก็ปีนั้นได้วางศิลาฤกษ์ศาลา ปีนั้น วางศิลาฤกษ์โอ้วางศิลาฤกษ์หลังจากหลวงปู่มรณะ ปีห้าห้า ตอนนี้สิบสองปีไปละ ศาลายังบ่แล้ว ถ้าเหตุการณ์มันบ่เปลี่ยนไปโอ้ย ได้ฉลองแต่โดนแล้ว
อืม
ความศรัทธา นะครับมันขึ้นอยู่ที่ความศรัทธา ผมก็เลย ปลีกตัวนะครับว่า ผมบ่เป็นกรรมการเด้อ ผมบ่เป็นอิหยังทั้งสิ้นผมขอเป็นชาวบ้าน ผมจะใช้ชีวิตแบบชาวบ้าน ผมอยากมาวัดผมก็มาผมบ่อยากมาผมก็บ่มา เมื่อใดใจใสผมก็มา อยากเฮ็ดมุมผมก็มาขามาก็คือให้มาด้วยใจไม่ใช่มาด้วยหน้าที่นะครับ ประมาณนี้อ่า
อืม
จะยี่สิบนาทีแล้วอ่ะขอบบุญขอบคุณที่ติดตาม
แม่น
ให้กำลังใจนะครับมากินข้าวกับผลอันหนึ่งปลาคอผักผักกาดเบิดแล้วอันนี้เหลือบักหลายเนี่ย แก้วผักนี่บ่ได้แตะเลย
แม่น
ผักอันนั้นเลยซิมพูละคำแซ่บนะครับแซ่บพอดีกิน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สบายดี